สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูความรู้สึกของเขาดีกว่าเนาะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้โห เป็นสามไม้เท้านะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณก็ได้นะคะ มันเป็นสามไม้เท้าอะนะ เป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้เท้าเนาะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับคุณก็ได้เห็นไหมสิงโตกับคนอะนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือติดต่องานกันก็ได้นะ หรือสื่อสารกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้นะมีภาระเยอะนะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะคะ ยังมีภาระถ้าเขาเป็นพ่อม่ายอ่ะเขาก็อาจจะมีลูกก็ได้ นะ ถ้าไม่ได้มีลูกเขาก็อาจจะมีพ่อแม่หรือมีภาระเขาเรียกอะไรอ่ะยังมีภาระเรื่องลูกน้องบริวารอะไรประมาณเนี้ยยังมีคนข้างหลังอ่ะคนคนเนี้ย นะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะคะ เป็นสามไม้เท้า บางคนทำงาน ที่เดียวกัน บางคนสื่อสารออนไลน์กันนะ บางคนรอมาพบมาเจอกัน บางคนเคยเจอกันแล้ว หรือกำลังติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะคะ นะ บางคนอ่ะกำลังคุยกันส่วนมากคุยทางออนไลน์ก็ได้นะ หรือคนคนนี้กับคุณอ่ะ หรือคุณก็ได้เนาะ คุณมีตัวเลือกเยอะหรือเขาก็ได้นะ อาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือว่ายังมีคนในองค์กรอ่ะนะที่เขาต้องแคร์หรือเขาต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ มีคนในครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยนะที่เขาต้องรอพูดคุยต้องรอการตัดสินใจอะไรประมาณเนี้ยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างวัยกับคุณก็ได้เนาะอาจจะเป็นคนอายุเยอะ ก็ได้หรือเป็นคนที่ดูดีเป็นสิงโตกับคนอ่ะ เป็นคนที่น่าเกรงขามน่ะเป็นคนที่ต่างกับคุณก็ได้เนาะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมันสบายใจอ่ะนะ คุณทำให้เขาไว้ใจอ่ะนะ คุณทำให้เขายอมได้คนคนนี้เนาะเป็นเจ้าป่าเห็นไหมคนไปขี่หลังได้อ่ะ แสดงว่าคนคนนี้อยากที่จะอยู่กับคุณมี อยากจะให้คุณเข้าใจเขาเนาะอยากหรือว่าคนคนนี้ไม่อยากให้คุณกลัวเขาก็ได้นะคะ อยากให้คุณแบบ อยู่ใกล้ๆเขาอะไรประมาณเนี้ยนะไม่ต้องกลัวนะอะไรประมาณเนี้ยนะเขาอาจจะดูหน้าเกรงขามก็ได้เนาะ คนอาจจะกลัวเขาคนอาจจะเกรงขามเขาอะไรประมาณเนี้ยนะอาจจะมีตำแหน่งใหญ่โตที่ลูกน้องบริวารกลัวอะไรประมาณเนี้ยบางคนเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่ต่างกับคุณก็ได้นะคะจนคุณรู้สึกว่า คุณกลัวที่จะอยู่ใกล้เขาก็คือแบบว่าลักษณะนี้นะคะบางคนที่คุยออนไลน์กันอะนะมันเขาอยากให้คุณแบบ ไว้ใจเขานะอยากให้ศึกษาเรียนรู้กันอะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากให้คุณกับเขามีความใกล้ชิดกันนะให้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้เรียนรู้ใจกันไม่ต้องกลัวอะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากให้มีความสนิทสนมกันให้มากกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ อยากให้ได้มีเวลาที่จะอยู่ร่วมกันเนาะอยากให้คุณแบบ รู้สึกดีที่มีเขานะรู้สึกปลอดภัยที่มีเขานะ คนคนเนี้ยนะ ถ้ามันต่างคนต่างโสดเขาอยากจะดูแลคุณนะคนคนนี้อยากจะปกป้องคุณอะนะ อยากจะทำทุกอย่าง เรียกอะไรนะให้คุณมีความสุขที่สุดนะ ถ้าคนที่รักกันดีอยู่แล้วนะถ้าคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วโอ้คนคนนี้ เอาใจ take care คุณมากๆเลยอ่ะแทบจะไม่ให้คุณทำอะไรเลยก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเจอกันก็เขาอยากที่จะมาหาคุณเนาะอยากที่จะเดินทางมาหาคุณเนาะอยากจะเรียนรู้กัน อยากจะไปให้ถึงเป้าหมายอยากจะไปให้ถึงฝั่งฝัน นะอยากให้คุณแบบเคียงคู่เข้าไปอย่างเงี้ยนะคะสามไม้เท้านะ แสดงว่ามันอยากไปให้ถึงเป้าหมายนะอยากประสบความสำเร็จนะ อยากเป็น เขาเรียกอะไรอยากเป็นเพื่อนคู่คิดกับคุณไปอย่างนี้นะแต่สามไม้เท้าอ่ะบางทีอ่ะ ถ้าอยู่ในองค์กรก็มันมีคนได้หลายคนอยู่ในที่ทำงานนะคะ บางทีเขาก็ต้องแคร์เพื่อนร่วมงานหรือคนที่บ้านเขาอะไรประมาณนี้นะ หรือการทำงานเนี่ย เขาตัดสินใจเองไม่ได้นะอาจจะมีหุ้นส่วนเยอะก็ได้สามไม้เท้านะแต่ถ้ามันเป็นความรักเขาก็รู้สึกดีที่มีคุณนะ รู้สึกดีอยากให้คุณ เขาเรียกอะไรอ่ะอยากให้คุณได้มาอยู่ร่วมกับครอบครัวเขา อยากให้คุณได้มาร่วมกับ เรียกอะไรมาพบมาเจอครอบครัวเขาอะไรประมาณเนี้ยมาพบมาเจอคนที่ทำงาน อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เข้ากันได้อยากให้กลมเกลียวอ่ะสามไม้เท้ามันเป็นอะไรที่รู้สึกดีอ่ะเนาะมันเป็นอะไรที่อยากจะได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนอยากที่จะ ได้เข้ามาเป็นแบบมิตรอะไรประมาณนี้ถ้ามันเป็นเพื่อนก็แบบเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆนะ หรือคนคนนี้นะค่อนข้างทำงานเยอะงานยุ่งนะ ไม่ค่อยมีเวลาก็ได้นะคะเขาเก่งมีความสามารถสิงโตเห็นไหม อาจจะเป็นในระดับสูงแล้วก็ได้บางคนนะถ้าไม่ใช่ระดับสูงก็เก่งอ่ะเป็นคนที่นิ่งๆนะเป็นคนที่ อาจจะชอบใช้อารมณ์ก็ได้เนาะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วใจร้อนหน่อยมันเป็นราศีเมษไงเห็นไหมไม้เท้ามันเป็นธาตุไฟอ่ะนะคะ มันเป็นธาตุไฟ ตัดสินใจเร็วใจร้อนจะเอาเนาะถ้าชอบใครอ่ะ บางคนคนก็เข้าหาเขาเยอะด้วยนะเขามีอำนาจบารมีก็ได้เป็นสิงโตอ่ะเป็นเจ้าป่าถ้าเป็นคนก็ ดูดีอ่ะนะอยากที่คนอยากที่จะเข้าหามาอยู่ในการปกครองของเขา มาอยู่ในการดูแลของเขานะคะคนคนนี้นะจะนิ่งๆนะดูภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนดุก็ได้แต่เขาใจดีเป็นไม้เท้าอ่ะแต่ว่าจะตัดสินใจเร็วนะ ตัดสินใจเร็วพูดเร็วทำเร็ว เก่งเรื่องงานนะ บางทีอาจจะใจร้อนไปหน่อย นะ อยากที่จะให้คุณกับเขาไปถึงเป้าหมายเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้น โอ้เห็นไหม เมษสิงห์ธนูเป็นคนไกลจริงๆด้วยนะ เป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตก็ได้เป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนต่างวัยกับคุณก็ได้นะเป็นคนนิ่งๆนะเป็นนักวางแผน ก็ได้นะ เห็นไหม วางแผนทุกอย่างเป็นคนจัดการทุกอย่างเป็นคนเก่งมีความสามารถนะ Emperor นะ นิ่งๆนะ โอ้อันนี้ก็สามไม้เท้าอีก แสดงว่าคนคนนี้อยากติดต่อมานะ แต่กำลังชั่งใจเห็นไหมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะคุยกับคุณยังไงจะติดต่อจะเดินทางหาคุณยังไงเขากำลังวางแผนอยู่นะ กำลังวางแผน คนคนนี้เก่งนะเห็นไหม เก่งรอบด้านเลยอ่ะอาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะมีความมั่นใจในตัวเองสุดๆเห็นไหมเขาไม่แน่เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจที่สุดมีความสุขที่สุดนะ เขาอาจจะไม่แน่ใจในตัวคุณก็ได้เนาะกำลังชั่งใจอยู่แต่ว่าด้วยสามไม้เท้าด้วยสองเหรียญนะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยายสองเหรียญ โอ้ คนคนนี้ขี้อายสุดๆนะอาจจะเป็นต่างวัยก็ได้นะคะคุณกับเขาอะนะ มีความต่างวัยกันอะนะ เขาไม่แน่ใจว่าที่คุณบอกว่าชอบที่คุณบอกว่ารักที่คุณบอกว่าคิดถึงเขาอ่ะมันจริงไหม มันจริงไหม เขายังเป็นคนสำคัญของคุณไหมคนคนนี้โอ้โห เขารู้สึกว่าคุณน่ารักที่สุด คนคนนี้อยากจะบอกว่ารักอยากจะบอกว่าคิดถึงโอ้คนคนนี้ขี้อายมากๆเลยถ้าจะบอกคำว่ารักอะยากมากนะ น่ารักมากๆเลยรออยากบอกความรู้สึกเห็นไหมสองเหรียญ เขารู้สึกว่าที่คุณบอกรักที่คุณบอกคิดถึงเขาอ่ะมันใช่ไหมอะไรประมาณนี้มันจริงไหม รอคำขอโทษจากคุณรอการง้อจากคุณก็ได้นะคนคนนี้มีอีโก้ Emperor นะ แม่หมอขยายสองเหรียญ เขาอยากได้เขาเรียกอะไรอะสองเหรียญเขายังไม่แน่ใจในตัวคุณเนาะ เขารู้สึกว่า คุณต้องการเขาจริงๆใช่ไหมคุณไม่ได้เล่นๆกับเขาใช่ไหมมันเหมือนพูดทีเล่นทีจริงเลยสองเหรียญนะเขารู้สึกว่าบางทีคุณก็ดูจริงจังบางทีคุณก็ดูเล่นอะไรแต่เขาไม่เล่นนะอะไรประมาณนี้เห็นไหม ที่คุณบอกรักบอกชอบเขาอ่ะมันใช่ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะขี้อายมากๆเลยคนคนนี้ไม่กล้าแสดงออกนะ สาม เขาเรียกอะไรอ่ะเขารอการสื่อสารจากคุณรอการตัดสินใจจากคุณรอการพัฒนาความสัมพันธ์จากคุณอ่ะนะเห็นไหมแล้วมันเป็นสองเหรียญไง เขากลัวคุณมาเล่นๆกับเขาพอเขาเอาจริงแล้วคุณเล่นๆคุณไม่เอาเขาจริงๆคุณมีตัวเลือก นะ มันเหมือนการหยอกกันเลยทีเล่นทีจริงอ่ะนะคะหรือคนคนนี้กับคุณอ่ะมันมีระยะห่างมีระยะทางอ่ะก็เลย มันยังไม่แน่ใจมันยังไม่แน่นอนความสัมพันธ์เนี่ยนะ เขาอยากให้คุณจริงจังกว่านี้นะคนคนนี้ Emperor ความรู้สึก ของเขาตอนนี้ โอ้ ความรู้สึกของเขาตอนนี้โอ้คนคนนี้มีคนชื่นชอบเยอะมากๆเลยอ่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนเก่งนะ เห็นไหม มีหน้าที่การงานสูงโอ้ทำงานอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้นะคะหรือรับราชการก็ได้ Emperor แล้วก็อันนี้หกไม้เท้านะ เก่งมีแต่คนชื่นชอบมีแต่คนยกย่องนะมีแต่คนให้ความสำคัญกับเขา อาจจะเป็นคนที่ใครๆก็ให้ความไว้วางใจก็ได้นะคะหกไม้เท้าโอ้คนในองค์กรขนาดใหญ่แน่ๆดูสิคนชื่นชอบเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนเก่งนะ คุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคุณอาจจะไม่ยอมเขา แต่เขารู้สึกว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยคุณมั่นใจในตัวเองมากๆใครๆก็เข้าหาคุณมีคนเข้าหาคุณเยอะหรือเขาก็ได้นะ ถ้าในที่ทำงานหรือในองค์กรอ่ะเขาเป็นคนที่ฮอตมากๆเลยนะ ใครๆก็ให้การยอมรับเขาใครๆก็ให้การ เรียกอะไรอ่ะไว้วางใจเขาอ่ะนะเป็นคนเก่งมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์สุดๆนะ ทุกคนแฮปปี้ที่มีเขานะ ทุกคนยกย่องเขาถ้า เขาเรียกอะไรอะถ้ามันมีหน้าที่ใหม่ๆหรือมีหน้าที่อะไรอะคุณจะได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ สำหรับใครบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะหรือเขาคนนั้นก็ได้นะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะถ้าใครจะมีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้นะเนี่ยนะหรือเร็วๆนี้ถ้ามีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ะ คุณจะได้นะ หรือเขาก็ได้เนาะตอนเนี้ย เขาอาจจะได้รับหน้าที่ใหม่ๆนะคนคนเนี้ย ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์สุดๆนะ อยากจะที่จะเข้าหาคุณอะนะแต่ว่ามันต้องเห็นไหม มันต้องแคร์คนในองค์กรอะมันต้องคอยเห็นไหมแสดงว่ามีคนหลายๆคนอยู่ในความรักอยู่ในความรู้สึกอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้เนาะ ต้องผ่านด่านครอบครัวหรือผ่านด่านคนใน ที่ทำงานอ่ะแสดงว่าถ้าเป็นคนที่คุยงานกันหรืออยู่ในที่ทำงานเดียวกันอ่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะแคร์คนเพื่อนร่วมงานนะไม่ค่อยกล้า คุณดูฮอตคุณดูมีเสน่ห์ แสดงว่าเข้าถึงตัวยากนะ ใครๆก็ต้องการแสดงว่าคนคนนี้ฮอตมากๆเลยอ่ะณตอนนี้นะ คนเข้าหาเยอะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ คุณเป็นคนที่เขาต้องการคุณคือเป้าหมายที่เขาต้องการนะแต่คนคนนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะนะคะมันเป็น คือถ้าเรื่องงานอ่ะ ถ้าเรื่องงานเขามีความสามารถมากๆเขาตัดสินใจเร็วเขาเรียกอะไรอ่ะเขาต้องการ ความก้าวหน้านะเขารักความก้าวหน้าสุดๆนะแต่ถ้าเรื่องความรัก เขาจะนิ่งๆนะเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้แต่เวลาคนคนนี้ได้ไว้ใจอ่ะเขาจะคบนานเขาจะไม่ค่อยเลิกหรอกคบนาน นะ คบนานแล้วก็ วาดฝันว่าไปให้ถึงการแต่งงานเลยแสดงว่าใครบางคนอ่ะ อยากที่จะคบกับคุณไปยาวๆแสดงว่ามันไม่ได้มีไพ่เล่นๆเลยนะ แสดงว่าคนคนนี้ถ้าได้คุยกับใครถ้าได้ตกลงที่จะเป็นแฟนถ้าได้ตกลงที่จะคบกับใครอ่ะเขาก็จริงจังเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆจริงจังซีเรียสเลยแหละเห็นไหม เขาอาจจะเก่งในทุกด้านนะคนคนนี้มีความสามารถบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะ บางคนอยู่ไกลจากคุณหรือต่างวัยจากคุณเป็นคนเก่งอ่ะนะเป็นคนเก่งที่ไม่ค่อยแสดงออกอ่ะเป็นคนเก่งที่ นิ่งๆอ่ะนะเป็นคนเก่งที่ มีอำนาจดูน่าเกรงขามอ่ะเห็นไหมสีอันนี้สามไม้เท้าอันนี้ Emperor หกไม้เท้าโอ้ คนคนนี้อยากคบกับคุณไปยาวๆนะ อยากจะเรียนรู้กันไปแบบนี้หรืออยากจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออยากจะเป็นเพื่อนหรืออยากจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เวลาคุณคิดถึงเขาคุณรู้สึกดีคุณไว้วางใจเขาที่สุดคุณอยากที่จะอยู่ร่วมกับเขาคุณอยากที่จะไปกับเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคนคนนี้ ถ้ามันนิ่งกันถ้ามันห่างกันนะ ถ้าคนที่นิ่งกันถ้ามันห่างกันอ่ะคนคนนี้ บางคนห่างกันด้วยระยะทางก็ได้นะ บางคนอยู่ในการตัดสินใจก็ได้ว่าตอนนี้จะเอายังไงนะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย Emperor นะ โอ้ อาจจะเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะเห็นไหมโอ้เป็นคนที่ต่างจากคุณมากๆเลย อันนี้1เหรียญ อันนี้7เหรียญ7 8 9โอ้ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะนิ่งกันมากๆเลยอะนะน่าจะอยู่ในมุมของตัวเองอะน่าจะมีใครบางคนที่ มีหน้าที่การงานสูงมากๆเลยเห็นไหมเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายบางคนมีลูกติดก็ได้นะคะเห็นไหม บางคนมีภาระนะ การที่จะเจอกันน่ะยากนะต้องนิ่งก่อนต้องทำหน้าที่ต้องหาเงินก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะ คนคนนี้อาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะมีพร้อมแล้วก็ได้เนาะบางคนเป็นโสดนะ บางคนเป็นโสดที่อันนี้ Emperor ไง เป็นโสดที่เป็นแบบคนอายุเยอะๆเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมานานอะไรประมาณเนี้ยหรือครองโสดมานานอะนะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปการที่จะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่อ่ะมันต้องแบบค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจอ่ะค่อยๆทำอะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากจะเริ่มใหม่ก็อยากให้มันมั่นคงอ่ะนะคะเห็นไหมปีมีธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรแล้วก็อันนี้เมษสิงห์ธนู อันนี้ Emperor ราศีเมษนะคะ ใจร้อนนะ ใจร้อน เวลาตัดสินใจเรื่องงานหรือเรื่องพูดอะไรประมาณเนี้ยนะเขาจะตัดสินใจเด็ดขาดนะเขาจะตัดสินใจแบบ มั่นใจมากๆอ่ะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตมากๆนะ แต่บางทีเรื่องชีวิตคู่เรื่องการเงินอะไรประมาณเนี้ยเขาจะตัดสินใจรอบคอบนะเขาจะ ค่อยๆคิดแต่ถ้าเรื่องการตัดสินใจเรื่องการที่จะมีใครเรื่องความรักอ่ะเขาจะพิจารณาเป็นพิเศษเลย นะเขาจะรอบคอบมากๆเลยเขาไม่อยากที่จะผิดพลาดอีกนะ บางคนอ่ะบางคนไม่อยากที่จะมีคู่อ่ะบางคนอ่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะเลือกที่จะเป็นโสดนะ เลือกที่จะเป็นโสดเลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะ อยู่กับลูกอะไรประมาณเนี้ยอยู่กับเงินอยู่กับกิจการที่มีอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมการที่อันนี้7เหรียญอ่ะอันนี้1เหรียญอ่ะ แสดงว่าเขาคิดไตร่ตรองมากๆเลยถ้าเขาเริ่มต้นใหม่อ่ะ มันต้องมั่นคงมันต้องดีมันต้องเป็นที่คนที่เขาตัดสินใจแล้วนะ แสดงว่าคนคนนี้คิดและก็ไตร่ตรองนะอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะ อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่บางคนมันต่างฐานะจากคุณด้วยอันนี้มันเป็นหมวกพระราชาเห็นไหม มันเป็นหนึ่งเหรียญแต่มันเป็นหมวกคิงอ่ะ แสดงว่ามีความต่างจากคุณมากๆเลยนะ เป็นต่างวัยต่างฐานะเขามีฐานะบางคนอ่ะนะ บางคนมีพร้อมแล้วก็ได้นะคะเขาจะคิดแบบเป็นพิเศษเลยเวลาจะคบกับใครอ่ะเขาจะนิ่งๆนะ แสดงว่าถ้าใครกำลังหาคู่ออนไลน์อยู่ ที่เป็นต่างชาตินะ คุณหาได้เลยนะคุณจะเจอนะแต่จะเป็นคนที่ไม่หวานนะจะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่โผงผางนะ เป็นคนที่รอบคอบเป็นคนนิ่งๆอ่ะเป็นคนที่ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครเหมือนกันอ่ะนะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงห่วงเนื้อห่วงตัวหน่อยนะ ถ้าคุณจะชอบกับคนคนนี้คุณก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยอ่ะ มีความมั่นใจว่าตัวเองมีดีมีพร้อมเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยนะถึงกล้าเข้าหาเขาเขาจะพร้อมที่จะชัดเจนนะ ถ้าคุณกำลังคุยกับคนคนนี้อยู่นะ หรือคนคนนี้นะรู้สึกว่า คุณดูไม่สนไม่แคร์เขาเลยอ่ะนะคุณดูมั่นใจในตัวเองสุดๆคุณดูฮอตอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ใครๆก็ให้การชื่นชอบก็ได้เนาะถ้าเป็นที่ทำงานอะไรประมาณเนี้ยนะ เก่งมีความสามารถนะ ขอไพ่สรุปหน่อยค่ะความรู้สึกของเขาในตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวแม่หมอขอขยาย Tower Tower แล้วก็ The Moon เอาใต้สำรับมันเป็นสามดาบ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจบกันไปแล้วก็ได้ มันทะเลาะกันไปแล้วก็ได้ มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เห็นไหม Tower แสดงว่าบางคนทะเลาะกันอ่ะ บางคนต่างคนต่างไปก็ได้นะ หรือว่าคนเก่าๆที่เคยจบกับคุณไปแล้ว คือถ้าไม่ใช่คนเก่าหรือคุณทะเลาะกันอ่ะนะ มันเป็นคนไกลนะ เขาจะบินอ่ะนะ มันเป็น Tower ไง มันแรง มันเร็ว อาจจะบินมาหาคุณก็ได้ จะมีคนแบบ มาหาคุณโดยไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณเนี้ยนะ มาเจอคุณโดยไม่ทันตั้งตัว เขาอยากจะมา เนี่ยหรือไม่ถ้าคุณคุยออนไลน์อยู่ หรือคุณทะเลาะกับใครอยู่ที่ว่าเขาคงไม่มาแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่อยู่ๆคุณจะเจอนะคนเนี้ยมันเป็น Tower ไง เออคุณจะเจอเขาอยากที่จะมาหาคุณอะนะหรือคุณกับเขาก็ได้อยู่ๆก็หายไปอยู่ๆก็จบกันไปอยู่ๆก็ทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ยนะ Tower แล้วก็ The Moon แสดงว่าบางคนทะเลาะกันเรื่องความไม่ชัดเจนก็ได้นะ คุณอาจจะอยากจบเนาะ คุณอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่นะ ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก็ได้อันนี้สามดาบ แสดงว่ามีคนทำให้คุณเจ็บนะมีคนหันหลังจากคุณไปอ่ะนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะเห็นไหมเขารู้สึกว่าเขาทำให้คุณเจ็บก็ได้นะ เห็นไหม ตอนนี้อยากจะมาง้อคุณเห็นไหมพยายามที่จะอันนี้Knight of Wands เนาะ อยากที่จะ take action เนาะอยากที่จะทำอะไรก็ได้เนี่ยที่จะได้เจอคุณเห็นไหม ถ้าคนที่โกรธกันงอนกันอ่ะเขาไม่กล้านะ อยากจะบอกความรู้สึก คนคนเนี้ยไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกนะขี้อายเห็นไหมดอกกุหลาบร่วงหมดแล้วไม่กล้าที่จะบอกรัก นะอยากจะบอกว่าเขาชอบคุณนะเขามีใจให้คุณนะEmperor เห็นไหม ยิงนะเป็นคนที่มีอีโก้นะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอะว่าตัวเองมีดีเขาอาจจะมีพร้อมจริงๆนะคนคนเนี้ย หรือคุณก็ได้นะ เป็นคนที่มีพร้อมแล้วอ่ะไม่ได้สนไม่ได้แคร์นะใครๆก็เข้าหานะ แต่ก็มีความมั่นใจในตัวเองอ่ะนะคนเข้าหาเยอะก็ไม่ได้ว่าจะคุยกับใครไปทั่วอะไรประมาณเนี้ยนะจะมั่นใจจะมีดีในตัวเองอ่ะนะ จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการหาเงินอ่ะนะบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เห็นไหม เป็นต่างวัยเห็นไหมเขาอยากให้คุณง้อเขาก็ได้เนาะหรือคุณก็ได้นะ อยากให้เขาง้อแต่ถ้าเป็นต่างวัยอ่ะเขาอยากเขา ถ้าคุณอายุน้อยกว่าอะไรประมาณนี้เขาก็อยากให้คุณง้อเขานะเขาไม่กล้าอะไรประมาณเนี้ยนะ หรือถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณก็อยากให้เขาง้อสิอะไรประมาณเนี้ยนะ ต่างคนต่างรอให้กันง้อนะ เดี๋ยวดูอีกสิ สรุป เขาจะมาง้อคุณไหม สรุปเขาจะมาง้อคุณไหม ถ้าคนทะเลาะกัน โอ้ มันเป็นไพ่ Death อะแต่มันเป็นไพ่ Death แบบ rebirth อะแสดงว่าบางคนจบกันไปแล้วไกลกันไปแล้วอยากเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่อาจจะคิดว่า แล้วมันจะเป็นแบบว่า ถ้าคนที่จบกันไปแล้วไกลกันไปแล้ว เมื่อกี้แม่หมอถามว่าเขาจะมาง้อไหม ก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะ แต่บางคนอ่ะ คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ ใหม่แล้ว หรือเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้เนาะ แต่ด้วยไพ่ Death Rebirth อะ Rebirth มันแปลมันไพ่ Death มันจบกันไปแล้วเนาะแต่ไพ่สำรับนี้มันเป็นการเกิดใหม่อะ แสดงว่าก็อยากกลับมาเหมือนกันนะ อยากกลับมาอยากให้คุณกับเขาได้เคลียร์กันอ่ะ ได้ปรับความเข้าใจกันได้เริ่มต้นกันใหม่ อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขนะ อยู่กับคุณแล้วมันเหมือนเขาได้กลับถ้ามันเป็นต่างวัยนะ อยู่กับคุณแล้วมันได้แบบ มันเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เขาอยากให้คุณคือถ้าไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะ คนคนเนี้ยเขาอยากให้คุณแบบกับเขาอ่ะเคลียร์กัน ปรับความเข้าใจกันเนาะไม่ต้อง ทะเลาะกันได้ไหม ไม่ต้องอยู่แบบ The Moon ได้ไหมแบบคอยส่องกันคอยแอบคิดถึงกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากให้มาพูดคุยกัน อยากเจอกันอยากให้มีความรู้สึกดีๆให้กันอ่ะ เห็นไหม Death ใบนี้มันสดใสมัน แสดงว่าอยากกลับมานะมีโอกาสที่จะกลับมามันเป็น Death Rebirth ไง นะ หรือตอนนี้เขาคิดว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วแหละ แต่ว่าก็ยังอยากเจอนะ หรือเขาก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะคิดว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะ แต่ถ้าเรามาถามถึงเขา คนคนนี้อยากที่จะอยู่กับคุณนะ อยู่กับคุณแล้วมันเห็นไหม มันเป็นธรรมชาติเนาะ คุณอาจจะดูเป็นธรรมชาตินะ อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุข อยู่กับคุณแล้วมันสดชื่นนะ เป็นธรรมชาติ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาชอบที่คุณเป็นกันเอง ชอบที่คุณดูเป็นธรรมชาติ ดูชอบ ที่คุณไม่เฟกอะไรประมาณเนี้ยเขาชอบมากๆนะคนคนเนี้ย เดทมันอาจจะต่างวัย คนไกลหรือคนที่จบจากคุณไปแล้วก็ได้นะคะ บางคนจบกันไปนานแล้วจริงๆนะ นานจนแบบอยากให้ลืมทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย มาเริ่มต้นกันใหม่ มาเริ่มต้นเคลียร์ บางคนอยากจะเคลียร์ไง นะ เห็นไหม เขาไม่รู้ที่จะทำยังไงเนี่ย อันนี้ Knight of Wands คนคนเนี้ย ตอนนี้เขาก็พยายามมุ่งมั่นที่จะทำงานนะ อาจจะอยากทำงานให้หนักเพื่อให้ลืมคุณก็ได้นะคะ คนคนเนี้ย ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ